แพท ณปภาโพสต์ถึงเบนซ์ตัดสินใจถูกแล้วที่เลิก คิดถูกแล้วที่เลิก ไม่มีอีกแล้วทุกอย่างจบลงแล้วดราม่าไม่จบแน่นอนเพราะจู่ๆทางหนุ่มเบนซ์เลสซิ่งก็ได้ออกมาโพสต์ภาพในวันเขาดาวปีใหม่ ซึ่งเป็นบทสนทนากับอดีตภรรยาอย่างแพท ณปภาที่ส่งมาถามว่าไปฉลองปีใหม่ที่ไหน ซึ่งในแชทหนุ่มเบนซ์เผยภาพให้เห็นว่าตนฉลองอยู่ที่บ้าน พร้อมแคปชั่นบางช่วงบางตอนจากบทสัมภาษณ์สาวแพทถึงต้นเหตุการเริ่มต้นรักครั้งใหม่ ซึ่งเป็นเพราะตนอยากได้คำตอบที่ชัดเจน ไม่อยาก move on เป็นวงกลม โดยโพสต์ว่าในคืนวันสิ้นปีแพทรอคนคนหนึ่งที่เผื่อเขาจะทักมา อย่างที่แพทบอกแพท move on เป็นวงกลม ก็ยังวนอยู่ที่เดิม เขาไม่ได้ทักมา มันก็เลยกลายเป็นจุดที่เราจะต้อง move on จริงๆหลังจากที่แพทได้โพสต์ดังกล่าว เธอก็ได้โพสต์ว่าตนนั้นตัดสินใจถูกแล้ว ที่เลิกกับฝ่ายชายมาโดยระบุไว้ว่าจากสิ่งที่เขาโพสต์มาทั้งหมด มันทำให้แพทเห็นอะไรมากมายในตัวเขา เห็นความคิดของเขา เห็นการกระทำของเขา เห็นชัดขึ้นกว่าเดิมอีก แล้วกลับมานั่งคิดว่าขอบคุณที่วันนั้นแพทตัดสินใจจบทุกอย่าง แพทเลือกถูกแล้วจริงๆ แพทขอขอบคุณที่ให้กำลังใจเราสองคนมาโดยตลอด ขอบคุณที่เอ็นดูเลสซิ่ง ขอบคุณที่อยู่ข้างๆเราสามคน แต่วันนี้ทุกอย่างมันจบลงแล้ว